ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเจ๊กำลังหัดเล่น Xavier อยู่นะ เพราะงั้นในแมตช์นี้อาจจะมีหลายอย่างที่เล่นขัดใจ main Xavier ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจ้ามาต้นเกมเราก็จัดสวยๆสอยลุงอีจากทางไกล จากนั้นมิยะก็โผล่เข้าไปเซอร์ไพรส์ด้วยนะสามารถปิด kill ไทเกียวไปได้ทว่าดูเหมือนจะเป็น trade ที่ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เพราะต้นทุนที่นางต้องจ่ายคือการแลกชีวิตของเบลลิกและนางไปถึงสองคนพร้อมกัน และนั่นไม่ใช่ครั้งแรกครั้งเดียวจ้าเพราะหลังจากนั้นก็มี trade ที่ไม่คุ้มค่าแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆและทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่งผลให้เมื่อเกมดำเนินต่อไป ห้าถึงหก นาทีภายหลังจากนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าป้อมของทีมเจ๊เหลือแค่สองอีกทั้งยอด kill ของทีมฝั่งตรงข้ามก็นำลิ่วซึ่งแม้ว่าในจังหวะนี้เนี่ยทีมเจ๊จะรวมพลังและปิด kill คอร์สไปได้ แต่ก็ต้องแลกไปด้วยการที่เราพวกเราไม่ได้มีเวลาไปโซนพื้นที่รอบหลอดและแน่นอนว่าทีมฝั่งตรงข้ามยังต้องตี Lord enhance ตัวนี้แน่ๆและใช่แล้วจ้าหนูหลังจากนั้นลุงอีก็เลยได้หลอดตัวนี้ไปครอบครอง โดยที่ในตอนนั้นหยินทีมเจ๊สามารถปิด kill นาน่าไปได้แล้วก็พ่อเจ๊ก็เลยพยายามจะเข้าไปรับหยิน แต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไรสุดท้ายป่าทีมเจ๊ก็ถูกลุงอีตามไปปิด kill อยู่ดี เห็นแบบนี้แล้วเจ๊ก็เลยรีบถอยอย่างไวเลยจ้าทว่าน่าเศร้าที่เบลริกนั้นไหวตัวไม่ทันสุดท้ายนางก็เลยขิดไปกลางดงตีนหืองานนี้ไปไปมาก็เลยเหลือแค่เจ๊กับอัลฟาที่ต้องการบ้านใหญ่เอาไว้ซะงั้น และดูเหมือนนั่นจะทำให้เพื่อนร่วมทีมบางส่วนเนี่ยเริ่มถอดใจ พวกนางก็เลยเริ่มโหวตยอมแพ้ ยังดีที่ยังมีอีกสามเสียงในทีมที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้จนกว่าบ้านใหญ่จะบึ้มลงต่อหน้าต่อตาดังนั้นแล้วการโหวตยอมแพ้ในครั้งนั้นจึงเป็นโมฆะไปจ้าหนูคนนี้เราก็กลับมาที่สถานการณ์ตรงหน้าต่อนะ ตอนนี้เนี่ยหลอดยังไม่ทันเข้าแต่ทีมฝั่งตรงข้ามยังจะได้เข้ามาก่อนสุดท้ายก็เลยกลายเป็นลุงอีพลาดท่าถูกมิยะปิด kill ไปแต่ถามว่าฝั่งตรงข้ามจะยุติเกมรุกไหมก็ไม่จ้ะพวกนางก็ยังคงบุกอย่างเต็มที่โดยในจังหวะที่หลอดกำลังจะปะทะบ้านใหญ่นี้จู่ๆกระตุกกระโดดบึ้มเข้ามาก็สามารถปิด kill มิยะไปได้แถมยังไม่วายเบลลิกถูกนาน่าส่งกลับบ่อทางรัฐอีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีทีมพวกเจ๊ยังคงไม่ถึงคราวซวยเพราะในจังหวะจวนตัวนั้นก็กลายเป็นว่าหยินสามารถไปปิด kill คลอสได้แล้วก็เจ๊เองสามารถเคลียร์หลอดตัวนี้ไปได้เช่นกัน และด้วยเหตุนั้นเกมบุกของทีมฝั่งตรงข้ามจึงต้องชะงักลง แต่งานนี้ไม่ว่าอย่างไรทีมพวกเจ๊ก็ยังคงไม่สามารถวางใจได้เลย เพราะว่าหนูดูจาก minimap สิจ้าจำนวนป้อมของทีมเจ๊กับทีมฝั่งตรงข้ามมันต่างกันแบบลิบลับเลย เอาหน้าคิดในแง่ดีป้อมที่เหลือน้อยขนาดนี้ก็จะได้กันได้ง่ายๆไง โอ้โห ให้ตายยังไม่ทันจะคิดบวกได้สักเท่าไหร่ที่ฝั่งตรงข้ามก็มาดับฝันด้วยการเอา Lord enhance ตัวนี้มาครอบครองอีกครั้งเลยจ้า โอ้โหดูท่าสงสัยครั้งนี้ทีมมันจะต้องบรรลัยวายวอดแล้วแน่ๆเลย แต่เอาหน้ายังไงทางรอดก็เหลือทางเดียวแล้วนั่นคือต้องสู้สุดชีวิตเลยจ้า โดยรอบนี้ทีมเจตั้งรับหลอดกันอยู่สี่คนส่วนหยินนั้นแยกขึ้นมาดันเลนบน และแล้วในระหว่างที่พวกเรากำลังเคลียร์หลอดอยู่นั้นกระโตไก่ก็กระโดดเข้ามาเปิด fight แต่ด้วยความที่นาง stun ใครไม่ได้ก็เลยไม่เกิด fight ใหญ่ขึ้นแต่นางก็ไปวิ่งไล่มิยะและสุดท้ายก็สามารถปิด kill มิยะไปได้อยู่ดี ซึ่งจุดนี้ถ้าหนูย้ายขึ้นไปดูบน minimap เนี่ยจะพบว่าการที่หยินแยกขึ้นไปตีเลนบนนั้นกลับกลายเป็นผลดีเพราะนางสามารถดึงดูดให้ลุงอีกับคลอสเนี่ยไปไล่ตีนางได้แทน และนั่นทำให้ damage ของทีมฝั่งตรงข้ามไม่มากพอที่จะขึ้นบ้านใหญ่ของทีมว่าเจได้แต่ไปไปมาดันกลายเป็นไทเกียวกับลุงอีถูกทีมว่าเจสวนจนขิดไปอีกด้วย แต่ถึงผลจะเป็นเช่นนั้นทว่าทีมฝั่งตรงข้ามเองก็ยังคงพยายามที่จะดื้อดึงขึ้นบ้านใหญ่ของทีมว่าเจให้ได้ โดยจังหวะนี้คลอส warp เข้ามาแต่ดันมา stun ติดกับวงเวทที่เจวางไว้อัลฟาเองก็รีบตามไปซ้ำอย่างไวและแม้คลอสจะ warp หนีไปได้แต่เลือดก็เหลือน้อยเต็มทีนางจึงต้องกลับบ้านและนั่นทำให้เกมบุกของทีมฝั่งตรงข้ามต้องชะงักลงโดยสมบูรณ์โอเคหลังจากนั้นเกมก็ดำเนินต่อเลยทีมว่าเจสภาพก็ร่อแร่อยู่พอสมควรใครจะไปคาดคิดล่ะจ้าว่าจู่ๆลุงอีจะไปพลาดท่าถูกมิยะปิด kill ไปแบบง่ายดายซะงั้นแถมนั่นเป็นจังหวะที่หลอดอีวาวตัวใหม่กำลังจะเกิดขึ้นซะด้วยย่าอะไรจังหวะมันจะสวยขนาดนี้ล่ะหนู งานนี้เนี่ยทีมพวกเจ๊ยังไงต้องเอาหลอดตัวนี้ให้ได้แน่ๆยังไม่ทันจะได้ตีหลอดเลยจ้ายินทีมเจ๊เนี่ยก็วกไปด้านหลังเมื่ออาจจะไปล้วงที่ฝั่งตรงข้ามงานนี้ไทเกลียวที่รอจังหวะอยู่แล้วก็เลยรวบยินเอาไว้โดยที่ตลอดเวลานั้นไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจู่ๆมิยะจะโผล่เข้าไปเซอร์ไพรส์ผลสุดท้ายจึงทำให้แม้ว่าหยินต้องเอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้แต่ก็กลับกลายเป็นว่ามิยะเข้าไปล้างแค้นให้โดยที่มิยะสามารถปิด kill ทั้งคลอสนาน่าและก็โตกลับไป triple kill ของตัวเองไปได้แต่หนูทีนี้พอ fight นั้นจบลงทีมเจ๊ก็รีบตรงไปเอาหลอดที่เจ๊แยกมันดาเลนกลางแน่นอนว่าพวกเราก็ได้หลอดมาครอบครองงานนี้ยังไม่ทันที่หลอดจะได้เข้าปะทะบ้านของทีมฝั่งตรงข้ามเลยจ้าเขากลับกลายเป็นมิยะไปพลาดท่าถูกกระโตกาตามไป
ซึ่ง แต่
shutdown ซะงั้นส่วนเจ๊เองทีแรกก็เกือบขิดอย่างดีที่เบลาลีเปิด ulti ช่วยเอาไว้แล้วเจ๊ก็เลยมี flick ก็เลยหนีออกมาได้โดยที่ภายในใจเนี่ยก็รู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่ในครั้งนี้ทีมเจ๊จะยังคงไม่สามารถขึ้นบ้านใหญ่กับทีมฝั่งตรงข้ามได้ซึ่งแม้จะยังปิด job ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยทีมเจ๊ก็สามารถถ่ายป้อมของทีมฝั่งตรงข้ามคืนไปได้จนไปไปมาทีมฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่หนึ่งป้อมเท่ากับทีมเจ๊แล้วจ้าโหยหนูบอกเลยงานนี้โคตรตึงสุดๆซึ่งในจุดนี้ถ้าใครพลาดก่อนก็เป็นฝ่ายแพ้แน่ๆแล้วเป็นไงล่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเจ๊ไม่ยาวเข้าไปขีดกลางวงไฟนั่นนั่นเป็นเวลาที่หลอดกำลังจะเกิดแล้วด้วยไงสุดท้ายหลอดตัวนี้พวกเจ๊ก็เลยไม่สามารถเอามาครอบครองได้และตกเป็นของฝ่ายตรงข้ามไปในที่สุดจ้ะเธอหืองานนี้เรือหายแล้วแน่ๆหนูใครจะไปคิดละจ้าว่าจู่ๆที่ฝั่งตรงข้ามเองจะไม่ได้เดินมากับหลอดตัวนี้โดยพวกเขาเนี่ยรวมกันไปแยกดันเลนล่างก็บังเอิญว่ามิยะหยินแล้วก็เบลลิกเนี่ยรวมกันไปอยู่เลนล่างด้วยพอดีและแล้วในขณะที่เจ๊กับอัลฟาช่วยกันเคลียร์หลอดอยู่ตรงกลางนี้ไว้ที่เลนล่างก็จบลงในที่ต่างฝ่ายต่างก็สูญเสียแต่ที่สำคัญก็คือทีมว่าเจ๊สามารถเคลียร์หลอดตัวนี้ไปได้นั่นจึงช่วยต่อลมหายใจให้ทีมว่าเจ๊สามารถรอดต่อไปจนถึงนาทีที่หลอดตัวใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งและก็เป็นอีกครั้งเช่นกันจนูที่ฝั่งตรงข้ามได้หลอดตัวนี้ไปครอบครองโอ้โหตายโหงแล้วหนนี้ทีมว่าเจ๊จะรอดไหมวะเนี่ยอันนี้บอกเลยหนูเจ๊อะโคตรเพลียยังดีนะเนี่ยที่จังหวะเรา
แต่
fight แย่งหลอดตอนนั้นน่ะเพราะเราสามารถปิด kill คลอสกับลุงอีไปได้โดยที่ทีมว่าเจ๊ก็สูญเสียไปแค่อัลฟาคนเดียวผลสรุปแล้วในครั้งนี้ทีมว่าเจ๊ก็ยังคงเคลียร์หลอดได้อยู่ดีจ้ะเธอถ้าถามว่าหลังจากนี้เจ๊มี plan จะทำอะไรต่อคำตอบก็คือไม่มีอะไรอยู่ในสมองทั้งนั้นจ้ะหนูนาทีนั้นในหัวมีแต่คำว่าสงสัยจะไม่รอดละมั้งกูตอนที่จู่ๆยินจะพลันเอา ulti จับคลอสได้สุดท้ายก็ปิด kill คลอสไปในขณะเดียวกันนั้นเบลลิกก็โผล่เข้าไปเปิด ulti กลางวงไฟคำมิยะเห็นนั้นก็พยายามจะจ่าย damage อย่างว่องไวก่อนที่ทันใดนั้นนันไทเกียวจะ flick เข้ามารวบเจ๊เอาไว้แต่ด้วยความที่เจ๊มี flicker เจ๊ก็เลยหนีออกมาได้แต่ช่างน่าเสียใจที่ทางกลับกันมิยะกลับต้องเอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้เพราะว่าโพเจก็ไม่มีเวลาให้ไว้อะไรแก่มิยะจ้าเพราะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าดูจาก minimap จะพบว่ายินกับอัลฟาไปรออยู่ที่หน้าบ้านอย่างที่ฝั่งตรงข้ามแล้วซึ่งทั้งคู่เนี่ยไม่มีท่าทีว่าจะถอยเลยงานนี้เจ๊ก็เลยคิดว่าสงสัยเขาจะพยายามฝืนขึ้นมาอย่างที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เจ๊ก็เลยรีบไปเติม damage โดยก่อนที่จะไปถึงที่เกิดเหตุดันกลายเป็นลุงอีไปพลาดท่าถูกอัลฟาปิด kill ไปแล้วส่งผลให้จังหวะรวบของไทเกียวนี่เสียไปด้วยเปล่าประโยชน์แล้วงานนี้ wave creep คือเข้าบ้านที่ฝั่งตรงข้ามแล้วทีมเจ๊จะรอช้าอยู่ใหญ่เพราะเราก็เลยรีบขึ้นมาอย่างขอได้ไกลฝ่าย victory ไปในที่สุดจ้ะเธอเออเหอสิริรวมเวลาเล่นไปครึ่งชั่วโมงและผลที่ได้คือได้ดาวมาหนึ่งดวงโดยที่เกมต่อไปก็ไปแมตช์จับคู่เจอทีมอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แพ้ไปอยู่ดีเรียกได้ว่าเล่นทั้งคืนดาวเท่าเดิมที่ได้เพิ่มเติมคือชีวิตบัดซบของสตรีติดเกมคนหนึ่งอย่างเจ๊นั่นไง